สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับเมื่อคืนอากาศหนาวมากนะครับผมประมาณสิบเอ็ดองศา แล้วก็ตอนเช้าก็ สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับ เช้านี้ก็เลยต้อง มารดน้ำทุเรียนนะครับผม ยิ่งอากาศหนาวๆก็คือเราต้องยิ่งยิ่งมา ให้น้ำเขานะครับผมเพราะว่าน้ำจะช่วยทำให้เขาอุ่นนะครับ นี่ครับทุเรียนน้อยก็รดน้ำให้เรียบร้อยนะครับผมต้นนี้เป็นต้นนี้เป็นต้นทุเรียนพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะครับ แล้วก็ส่วนต้นนี้เป็นทุเรียนพันธุ์นกหยิบนะครับ ครับผมช่วงหน้าหนาวนี้ก็อย่าลืมกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่ด้วยกันนะครับ สำหรับอากาศหนาวๆนะครับผมให้พ่นสังกะสีบ่อยๆ นะครับ ธาตุสังกะสีนะครับผมหรือว่าซิงค์นะครับ สังกะสีแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนพวกนี้นะครับผมจะช่วยให้ต้นทุเรียนเล็กเรา แข็งแรงนะครับผมมีภูมิคุ้มกันนะครับผมสะเทือนสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นหนาวจัดร้อนจัดแบบนี้นะครับเขาก็จะ สามารถอยู่ได้นะครับ ต้นทุเรียนต้นเล็กต้นนี้ผมไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับผมดูจากมีรัง ตั๊กแตนด้วยนะครับผมนี่ครับไข่ตั๊กแตนเอาวางไข่ นะครับนี่ครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหญ้าคุมเขาเยอะมากนะครับผมหญ้าขึ้นสูง นะครับแต่ว่า ช่วงนี้อากาศเย็นจัดก็เลยต้องมาดูแลเป็นพิเศษหน่อย นะครับ ถือว่ามาอัปเดตต้นทุเรียนเล็กให้ชมกันนะครับแล้วก็ มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับบอกเล่าประสบการณ์สำหรับผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่ด้วยกันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ให้ชมกันเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับท่านผู้ที่มาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ